ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลขุนยวม ศพอส.ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ เป็นรูปแบบหนึ่งของสวัสดิการผู้สูงอายุ ซึ่งมาจากกระบวนการการมีส่วนร่วมของชุมชน ประกอบด้วย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานในระดับท้องถิ่น รพ.สต. โรงเรียน ชมรมผู้สูงอายุ องค์กรชุมชน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ภายใต้แนวคิด ร่วมแรง ร่วมใจ ผู้สูงวัยกายใจเบิกบาน ด้านการจัดกิจกรรมโครงการ มีการจัดกิจกรรมทุกเดือน โดยเนื้อหากิจกรรมครอบคลุมทุกมิติ ด้านสุขภาพ
ได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่นะครับ ประมาณ 6 เดือนนะครับ ก็อันเนื่องมาจากว่าชมรมผู้สูงอายุก็มีบุคลากร แล้วก็ฝ่ายของโรงพยาบาลหลายฝ่ายเข้าไปร่วมงานกิจกรรมกับชมรมผู้สูงอายุ แล้วก็ศูนย์นี้นะครับผมซึ่งอยู่ข้างๆโรงพยาบาลนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นเลยก็คือว่าก็ศูนย์นี้นะครับมีผู้สูงอายุหรือว่าคนที่อยู่ในชมรมผมแล้วก็มี สี่มิติเลยครับทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณนะครับผมเนาะหัวใจสำคัญของสุขภาพดีของผู้สูงอายุนะครับผมก็คือในเรื่องของความรอบรู้สุขภาพ แล้วก็ความเข้าใจความตระหนัก แล้วก็การสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายครับเราพบว่าศูนย์นี้มีบุคลากรด้านสาธารณสุขหลาย ๆ ฝ่ายเข้าไปช่วยเป็นครูพี่เลี้ยง แล้วก็เป็นวิทยากรทุกสัปดาห์เลยนะครับ ให้กับผู้สูงอายุครับ เช่นแผนกกายภาพบำบัดก็ไปฟื้นฟูนะครับ หรือว่ารักษาส่งเสริมให้ร่างกายนี้แข็งแรงนะครับ สอนกายภาพบำบัดแผนกสุขภาพจิตจิตเวชก็เข้าไปให้คำแนะนำแล้วก็ส่งเสริมด้านสุขภาพจิต แล้วก็ทำนงให้มีสุขภาวะที่แข็งแรงด้านจิตใจนะครับ แล้วก็ในเรื่อง สุขภาพเฉพาะด้าน เช่นการดูแลต่อเนื่องเรื่องอาหารเรื่องโภชนาการก็จะมีนักโภชนาการ แล้วก็มีประเด็นสุขภาพผู้สูงอายุอื่นเช่นเรื่องของวัคซีนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ โรคต่างๆนะครับ ก็จะมีแพทย์เภสัชกรก็เรื่องยานะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการพลัดตกหกล้มนะครับ ที่เรามุ่งเน้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของศูนย์ผู้สูงอายุที่นี่นะครับ ก็มีความใกล้ชิดแล้วก็เป็นต้นแบบสำหรับ ชมรมสูงอายุในอำเภอขุนยวมด้วยนะครับ ก็คิดว่าอันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ขยายไปกับตำบลอื่นๆด้วยครับ แล้วก็เชื่อว่าจะ ขยายไปสู่อำเภออื่นในจังหวัดด้วยนะครับ
ด้านเศรษฐกิจ โดยมีเทศบาลตำบลขุนยวม กศน.อำเภอขุนยวม ศูนย์ฝึกอาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ภาคีเครือข่าย ร่วมกันจัดให้มีโครงการกิจกรรม พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุ ช่องทางในการจัดจำหน่าย เพจ Facebook ร้านค้าตลาดนัดวันเสาร์ โดยทำให้ผู้สูงอายุ มีอาชีพ มีรายได้ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ด้านสังคม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขุนยวม ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผู้ลืมหนังสือ ผู้ไม่รู้หนังสือ การศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้สูงอายุได้เข้ามาร่วมกิจกรรมที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุ ได้พบปะ พูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นการร้องเพลง ฟ้อนรำ การแสดงในรูปแบบต่างๆ ทำให้ผู้สูงอายุเกิดการเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน การปรับตัว รวมถึงการไปทำบุญร่วมกัน ฟังเทศน์ ฟังธรรม ทำให้ผู้สูงอายุมีจิตใจที่พร้อมด้วยความสุขสบาย สุขสงบ สุขสง่า สุขสนุก สุขสว่าง ความสุขห้ามิติสำหรับผู้สูงอายุ ด้านสภาพแวดล้อม มีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดสภาพแวดล้อม และที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ดูแลหรือผู้เกี่ยวข้อง มีการจัดสภาพแวดล้อมที่สะดวกและปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ